สะโพวัดศรีมงคลเหนืออย่าลืมเรื่องเป็นวัดศรีมงคลเหนือวันที่สอง
ตอนนี้ก็พระเจ้าพระสงฆ์กำลัง
สองสามสี่มิถุนา
วางดอกไม้จันทร์งานศพท่าน
ตรงกับวิสาขบูชาเป็นงานแห่
พระอาจารย์ประสิทธิ์ หรือว่าอาจารย์แว่น
หลวงพ่อท่านใจ นะครับวันที่สองเรียนเชิญทุกไปร่วม
วัด ป่าหนองเตย ตำบลคำบาฮวน
ไปเวียนเทียนวัดป่าเที่ยวคนเหนือ
จังหวัด
นะครับวันที่สองสามสี่
อำเภอเมืองจังหวัด
มิถุนาที่ฮอดนี่แหละครับ
มุกดาหาร ก็มีครูบาอาจารย์มาร่วมงาน
ก็เรียนเชิญทุกท่านมีโอกาสเวลา
เป็นจำนวนมากก็สมควร
ครับก็เราบุญของบุญไปนำกันเด้อ
ตอนนี้ก็พระสงฆ์
พี่น้องมารวมมือนี้ครับ
ประกอบพิธีทางศาสนาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็วางดอกไม้จันทร์
อนุโมทนาสาธุทุกท่านทุกคนครับเดินทางกลับถึงความสวัสดิภาพปลอดภัยทุกท่านทุกคน
ครูบาอาจารย์กำลังวางดอกไม้จันทร์เมนนี่เป็นเมน
อนุโมทนาสาธุ
เป็นเมนเหล็กนะเป็นเมนเหล็ก เป็นเมนเหล็ก เป็นเมนแรกเห็นเมนเหล็กขนาดเล็กย่อมย่อม ทำแบบสมถะเรียบง่าย แบบ แบบง่ายๆเลย ท่านมรณภาพเมื่อ วันก่อนเก็บไว้วันเดียว ก็ ถวายเพลิง สรีระสังขารท่านเลย ตอนนี้ก็ ตอนนี้พระสงฆ์กำลัง วางดอกไม้จันทร์ เมื่อพระสงฆ์วางดอกไม้จันทร์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นหน้าที่ของญาติโยม ญาติโยมก็กำลังคอย ตอนนี้ก็พระสงฆ์ พระสงฆ์วันนี้ก็มีประมาณสักหกสิบ เห็นว่าประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบรูปนี่แหละนะ ก็ประมาณนี่แหละ ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบรูปเห็นจะได้ งานแบบสมถะเรียบง่าย นี่ก็ญาติโยม ญาติโยมกำลัง ญาติโยมกำลัง เข้าแถวกัน ถ่ายไป ถ่าย ขอขออนุโมทนาสาธุการ กับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตลอดถึงคณะ กลุ่มคณะ กองทุน กองทุนคณะสงฆ์จังหวัดสกลนคร ประธานคณะ ประธานกลุ่มโดยพระครูวิริยะ วิริยะธรรมานิเทศ เจ้าคณะอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร พร้อมคณะสงฆ์ทั้งหมดในกลุ่มก็ขออนุโมทนา บุญในครั้งนี้ที่ได้ นำปัจจัยจำนวน ห้าหมื่น บาท ห้าหมื่น กับสองร้อยบาทญาติโยมร่วมทำบุญด้วยสองร้อย กับศพของท่านพระอาจารย์แว่นหรืออาจารย์ประสิทธิ์ ที่วัดป่าหนองเตย ตำบลคำอาฮวน อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารในครั้งนี้ขออนุโมทนาสาธุการด้วยตอนนี้ก็กำลังประกอบพิธีทางศาสนาวางดอกไม้จันทร์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการ ประชุมเพลิงไปตามลำดับตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของญาติโยมกำลังจะวางดอกไม้จันทร์เป็นลำดับต่อไป อันนี้ก็เป็นงานสมถะเรียบง่ายเป็นงานสมถะเรียบง่าย อันนี้เป็นเมนเป็นเมนเหล็ก ครั้งแรกที่เห็นเล็กๆทำแบบเรียบง่าย ญาติโยมก็มีมากพอสมควรมีญาติโยมมาร่วม งานในครั้งนี้มากพอสมควร ตำบลคำบาฮวน ก็ขออนุโมทนาบุญกับคณะญาติโยมตำบลคำบาฮวน ทุกท่านทุกคนตลอดถึงญาติโยมมาจากจังหวัดสุรินทร์เพราะว่าบ้านเกิดท่านเป็นคนสุรินทร์ ไปบวชที่หนองคาย ไปบวชที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย จนได้ยี่สิบหกพรรษา แต่ก่อนท่านก็เคยทำงานการไฟฟ้ามาก่อนว่าอย่างนั้นก็ขออนุโมทนา ขออนุโมทนาสาธุการ กับศรัทธาญาติโยมในครั้งนี้ด้วย นี่ก็งาน ถวายเพลิงสรีระสังขารท่านพระอาจารย์ประสิทธิ์ วัดหนองเตย วัด ห้วยเตย ตำบลคำอาฮวน อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้สาธุสาธุ